สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำเด้อ มื้อนี้สาวกิ่งก็ได้ลงมาดำนาแรงนะพี่น้องหลังจากที่ คาบเช้าสาวกิ่งก็ได้พาน้องสาวนะพี่น้องน้องสาวหล่าของสาวกิ่งนั้นเมื่อหาพ่อเลี้ยงนะพี่น้องเนาะเออแล้วเฮาก็ บ่ได้ดำนาคาบเช้าเนาะคาบแรงเฮาก็ได้ลงมาดำนานะพี่น้อง มาสานต่อกันดำนาเนาะเพราะว่าหาก็ได้ดำเลยสองไห้ สาวกิ่งก็คือสิได้ขอตัวลงไปดำนาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งสิเป็นอะไรนั่นก็ให้สาวหลาเพิ่นเป็นคนถ่ายทอดให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวสาวกิ่งสิลงดำนาเลยเนาะพี่น้อง
สาวกิ่งแล้วกำลังหาบกาลงไปดำเนาะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจากท่าทางคือสินักเนาะพี่น้อง สาวกิ่งกะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาดำนาใส่สาวกิ่งกันเด้อไปชะบอกอย่างวะมาดำนาใส่สาวกิ่งกันเด้อ ดำนายำแรงพี่น้องหากกันลงมาแต่บ้านนะ ดำมาก็ได้ทำนี้ เฮ้ ดำนาแรงจ้า เอ๊ะเมื่อใดที่แล้วนะพี่น้องแล้วก็มืออื่นนะให้เหมือนกัน
พอลอก ทักทาย เอฟ ซี เนี่ยพอลอก
ดำนาแรง ดำนาแรงซอยเด้อ
ป๊อพี่น้องดำนาอยู่ดีๆฝนกะกะกะกันแล้วนะผม โห ฝนกำลังตกนะพี่น้องตอนนี้สกิ่งกันได้ขึ้นมาเที่ยงแล้ว ฝนตกค่อนข้างสิแห้งเติบเลย อันนี้ก็สิเป็นทางขาวานของสาวกิ่งเนาะ มืดๆพี่น้องเลยฝนตกนะตอนนี้ ฝนบ่แห้งกว่าแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้แห้งอยู่ แต่เป็นห้วยไปห้วยมาจังสินะ เป็นบรรยากาศตอนฝนตกนะพี่น้อง ลมค่อนข้างสิแห้งกันนะพี่น้องตอนนี้ผม ปอพี่น้อง ลมแห้งนะตอนนี้ค่ะ ลมแห้งหลายจนในซับกิ่งกับสาวหลากระโดดเถียงกันนะพี่น้อง <laughs> ยานนะลมนี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ มาดำนาครับแรง ฝนตกซับพี่น้องเลย โอ้พี่น้องสังเกตบ้างน้องบกควายแล้วอันนี้ก็คือตาตาผู้ดังปากนะพี่น้องเนาะ คือไงกันดี อ่า อันนั้นก็จะเป็นยิงพ่อนะเราไปเอางูมาประจัก ลมลมพี่น้องลมแห้งอีหลี ยังบ่เห็น เอาละเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ผมหันเนาะถ่ายให้ไปเบิ่ง ว่าฝนตกแล้วเนาะพี่น้องตอนนั้นฝนกำลังเริ่มตกเบิ่งสภาพหลังจากฝนตกแล้วเนาะ นี่ก็เป็นผาเนาะพี่น้องไปเบิดเลยพี่น้อง ไปเบิดเลย
เรื่องมันเกิดไป นั่นแหละ
พี่น้อง <laughs> เถียง
ได้ก็ไม่
สภาพพี่น้องเอ้ย เบิดเลยนะเนี่ย นี่ นั่นสิพาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง คนกะเกือบมาเทียงทับพี่น้องกะเทียงกะโยเยโยเยพักแล่นนอกเดิน อักโกยพี่น้องหักซักกิ้งค่ะเกิดมาสิบเจ็ดสิบแปดปีค่ะก็เคยเห็นนะพี่น้อง แบบนี้ แบบนี้เลย นี่คือสภาพนะนี่ห้างรถพี่น้องเลยเป็นตะยานนะ ป๊อดต่อปาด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  ผมมันกะจะกินกะรีวิวรีวิวอัน ถ่ายเบิ่งตอนฝนตกยัง แบบบริคิดอย่างนะพี่น้องบริคิดว่ามันสิปานนี่นะ หลังจากที่ฝนตกแล้วพี่น้องเครื่องของอยู่กระล่างไปเลยถ้วยบ่วง คุณน้องพี่น้องถ้วยบ่วงอีหยัง อันเนี้ยอยู่พุทธ เป็ดน้อยไก่น้อยก็อยากตายไปเลยพี่น้องเลย โหท่านนั่นกะ กกไม้ก้นพี่น้องเกือบมันทับงัวอ่ะโอ้ยโชคดีพี่น้องเลยดีแต่งัว บ่ถือกกไม้ทับนะพี่น้องเนาะ ทั้งลุ่มทั้งกลางหน้าเขาก็สิเป็นน้ำขึ้นได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกแต่ละเทื่อน้ำท่วมเบิดพี่น้องอาทิตย์นะ อันนี้น้ำมันบ่แห้งปานใดแต่ว่าลมแห้ง แต่นี่ฝนตกบ่แห้งเนาะแต่ ลมแห้งแห้งอีหลีแห้งอีดอสิพาไปเบิ่งเป็ดไก่เนาะแล้วส่วนผ้ายางทั้งนั้นก็สิเป็นบอนสาวกิ่งกับพ่อแล้วก็น้องลบฝนอยู่ในหันนะพี่น้อง คันบ่ได้ผ้ายางใบนั้นคันหมดเทียงทับลงมาก็คือสิบ่เหลือแล้วพี่น้องเลยดีแต่ว่า ยังโชคดีอยู่นะพี่น้อง ครั้งนี้ก็กลุ่มคาง
เดินมูนเป็ด
มันยังเอาไฟไปทำที่ทางหลัง
ทางส่วนทางนี้กับกลุ่มคางเอาเป็ดเอาไก่น้อยนะพี่น้องเนาะโอ้สันจะยี่อยู่ใต้ต้นมันแห้ง อ๋อพี่น้องมึงเนี่ยหน้ารุตูนแห้งทั้งคนทั้งสัตว์เนาะมึงนั่นนี่ มึงนะพี่น้อง คางอันนี้จะสิขึ้นหรือบ่นะพี่น้องเนาะซุมเฮากับอีต้นมันแห้ง พี่ ว่าถึงความเสียหายนะพี่น้อง ตายเบิดแล้วผู้คางอันนี้จะสิขึ้นหรือบ่นะพี่น้องเนาะซุมเฮากับอีต้นมันแห้ง พี่ว่าถึงความเสียหายนะพี่น้อง ตายเบิดแล้วผู้ ตาอีตนมันพี่น้องจูนี่ซอยบ่ทันจูนี่ก็จะคิดรอดหรือบ่รอดเนี่ยทั้งเป็ดทั้งไก่อันนี้ก็น้องทั้งนี้ก็พ่อนะ โอ้ทั้งพื้นรถกับพี่น้องทั้งนั้นมันใหญ่แน่มันบ่เป็นหยังปานใดนะ เขาก็สิพาไปเบิ่งกกไม้นะพี่น้องบอนมันเกือบทับงัวเนาะ สภาพนะพี่น้อง <laughs> เบิดเลยไม่เหลือหยังเลยนะ ดีแต่จูเสากิ่งกันยังปลอดภัยนะพี่น้องเป็นบุญอีหลีอันนี้ ดีแต่ยังมีบุญนะพี่น้องเนาะ เกือบนะพี่น้องเนาะ คันฮอตคันฮอตข้าวเนี่ยว่าแต่บ่ได้ยั่งนะพี่น้องโชคดีโชคดี ก็ยังมีบุญอยู่นะพี่น้องเนาะ อาสิพาเบิ่งอันนั้นเนาะ กกไม้ทั้งงัว ทั้งบอนกกไม้คน จักลมแห้งบ่แห้งล่ะพี่น้องเอ้ยเถียงเกือบมันไป ท่อท่อแห้ง อันนี้ก็สิเป็น ถ้วยบวงกับซ้ำจอกเนาะ ดูพี่น้องกกมากกไม้แถวนี้กกไม้น้อยกกไม้ใหญ่เนาะ นี่พี่น้องสักกิ่งเขาบอกเมื่อพวม กกไม้กกนี้ลงซ้ำเนาะ เพราะว่าตอนนั้นจะกินกับข้าวยานลมยานอย่างแน่ดีแต่ผูกงัวไว้อยู่กลางเดินพี่น้องเอ้ยขาสั้น คันถ้าว่าฮอตขันเอ้ย ฮอตคาดสีเสียเออ ฮอตคาดสีเสียหายโอ้ย คันว่าฮอตขันฮอตข้าวสีเสียหายนะพี่น้อง กะแต่เก้ากับผูกอัน งัวไว้นี่เนาะมื้อนี้ ดีแต่ ผูกไว้อยู่พุ่นนะพี่น้องโชคดีมื้อนี้พอมาผูกกันเจ้ากินผูกนาสิมาผูกแถวนี้ดีแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยอุดบิดแฮงนะนี่ ตากระบอกมันแฮงพี่น้องเอ้ยงัวกับผู หนาวพี่เจ้าก็เกิดมันบ่รอด หั่นเดี๋ยววัดแล้วพี่น้องเอ้ย มึงสิพาลงไปเบิ่งน้ำมัน ขึ้นนะพี่น้องเนาะฝนตกแต่เทื่อมันอยู่หน้าสาวกิ่งน้ำสิขึ้นแฮง นี่พี่น้อง กกเสือกได้พี่น้องเลยกกบักไงเติบพี่น้อง เป็นบริเวณทางแหวกน้ำของเราเนาะ โอ้พี่น้อง ไปสิพาไปเบิ่งวัง บ่อนระบายนะพี่น้องว่าสิแห้งสิค่อยสำไรเนาะ หลังจากที่ฝนตกมา น้ำไหลได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะเราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลย เจ้ากิ่งก็บ่เห็นน้ำลายปานนี้ หลายดนแล้วนะพี่น้อง แล้วก็มีมือหนึ่งนะมืออัน เจ้ากิ่งเห็ดนะก็ฝนตกน้ำแห้งๆอ่ะ
ไปเติม
เออ
ไปเติมนะจริงขั้นสมมุติว่าโทรศัพท์เปิดเปิดนะบริษัทสัตว์เบ็ดนะ
เออ
โทรศัพท์กระต่าย
พี่น้อง กว้างๆแท้นะผู้ขอนไม้ง่าไม้ก็ลอยลงเลงลงเลง
คนนั้นจะมือเล็บค่ะ
เข้ากับบ่เห็นพี่น้องก็เห็นแต่แค่แม่มอยู่ผู้ ผู้ง่าไม้ก็ฮักพี่น้อง นี่เป็นง่าไม้หัง ง่าไม้ก็จนฮักพี่น้องเอ้ย ง่าไม้ฮักก็ยังเพราะว่านะพี่น้องกกไม้คนสองกกนะตี้เทียงก็เกือบไปพี่น้องโอ้ยว่ามาแล้วยัง คือซึ้งนะพี่น้องดีแต่แม่กับน้องบไดมานำเนาะพี่น้องเนาะนานี่ ดีแต่แม่กับน้องสลาบไดมาก็ท่านจักเทียดแต่แล้วน้องสลาผัด เนาะพี่น้องก็ยังน้อยนะพูบหอบกันก็ยากกระซ่าแน่นะ เออพี่น้อง ดีแต่น้องบไดมานำกระสั้นน้องเปียกฝนเป็นไข่แล้วเนาะพี่น้องแล้วกินกับสลาเนี่ยกะ กับพ่อเนี่ยกะเปียกมอดยอดพี่น้องเอ้ยไป หนาวข้างสั่นยิกยิกยิกอยู่ <laughs> ตอนนี้จักกิ้งกำลังยืนรู้สึกว่ายืนอยู่กลางแม่น้ำคลองแล้วพี่น้องไปแต่ย่านแห่งตอนนี้ใจจักกิ้งก็วูบวาบวิววิวอยู่ย่านเด โอ้ฟ้า <laughs> ย่าน ย่างวันนี้ก็ยังย่านอยู่นะพี่น้องไป ย่างกับเบิ้งบอดระบายกันเลยคือแห้งตะทาตะทาแต่แท้ แห้งดีแท้เนาะพี่น้อง อ้า
ย่านดิ
ขี้กระเดือน มาน้ำก่อยไว้
ไปย่านเนี้ย
ป้าตัวพี่น้องเลย โอ้หัวใจ สิวาย ยานลาย น้ำขึ้นนะพี่น้องนี่เป็นทางระบายอันสำห้องนะพี่น้อง ทางระบายทางหลังเออทางนาอันนี้ค่ะทางระบายทางหลังเนี่ยเต็มจุลูอยู่พี่น้องเลยผู้ทางอะไร น้ำเกลือมันขึ้นนะคันไฟเนาะ กาแห้งพี่น้องเอ้ย นี่เป็นทางระบายสำห้องละล่านะพี่น้อง ทางนี้มัน ข้าน้ำโบราณอีหลีมันบ่ขึ้นทางนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็ พี่น้องฟังจากน้องน้ำเนาะ แห้งอีหลี ผู้พี่น้องบรรยากาศยามฝนตกยา ได้พี่น้องหน้าที่สกิ้งดำได้เนาะ ก็สิเป็นว่างหน้าฝ่ายนั้นน้ำท่วมไปหลายเลยพี่น้องที่จริงนะ น้ำท่วมที่จริงดำฮอตพี่นะนี่ฮอตว่างนี่ต่อพี่ โอ้ทางนั้นก็สิเป็นไฮหน้าบรรเทาดำมันหมาดเลยเนาะ ทางเทิงนั่นกะบ่เห็นคักกว่านั้นเนาะพี่น้องแต่กะสกิ้งดำแล้วนะคะ พี่น้องรู้สึกว่ามายืนนั่นนี่รู้สึกว่าไปยืนกลางแบบแม่น้ำมันจะบ่ฮู้พี่น้องใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักอยู่ย่านแต่กินเวลาเห็นน้ำละลายรู้สึกแบบย่านนะไปเขาก็สิเมื่อกันเลยเนาะ เอาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งในคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง และก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมาเบิ่งรับชม นะ และก็ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับเบิ่งรับชมคลิปของสาวกิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องขอบใจ และก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย